เลือกเป้อุ้มยังไงดี ลูกไม่เสี่ยงสะโพกเคลื่อนขาไม่โก่ง
เพราะหากลูกนั่งผิดท่าตั้งแต่ยังเล็กอาจทำให้ลูกขาโก่งแบบถาวรไปตลอดชีวิต รุ่นที่ดีที่สุด เป้อุ้มผ้าฝ้ายออร์แกนิกปลอดสารพิษ ลดอาการปวดหลัง ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ลูกหลังตรง ขาไม่โก่ง คอไม่ตก เกรดพรีเมียมคุณภาพเทียบเท่าราคา เจ็ดถึงแปดพัน Saker ทู in วัน Extra Comfort Carrier
ต้องเลือกเป้ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ระบายอากาศดี สัมผัสนิ่มไม่บาดผิว เส้นใยปลูกแบบปลอดสารพิษ ช่วยลดความเสี่ยงของการระคายเคืองได้ดีกว่า
กระจายน้ำหนักได้ดีกว่า ลดการเมื่อย ล้า ช่วยให้ลูกน้อยหลังตรง ขาไม่โก่ง ที่นั่งขนาดใหญ่ มีกันลื่น ลาดเอียง สามสิบ องศา ตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับน้ำหนักได้มากถึง ยี่สิบ กิโลกรัม สายสะพายและสายคาดเอวใหญ่ หนา นุ่ม ขอบข้างขานิ่ม หนา ไม่บาดขา ลดอาการเสียดสี ต้องรีบกดซื้อก่อนสินค้าจะหมดนะ